จะออกไปตรงบันได บันได
เฮ้ยกูเจอผีกูเจอผี
ไอเกมครับออกมาแล้วมาเจอผีเดี๋ยว
ตัวด้วยว่ะ
อุ้ย ยืนไว้อะไรให้กับศพตัง เอา
ยังไม่อัดคลิปเนาะ
แล้ วยังไม่อัดอ่ะ
อุ้ยเฮียโรงพยาบาลแม่งอัปเดตใหม่ว่ะพีม
ที่นี่มันอ่านว่าอะไรวะ
อันไหน
อะไรเนี่ยมันคืออะไร
พี่พิมดูดิโรงเรียนโรงพยาบาลแม่งอัปเดตใหม่เฮีย
เออโคตรสวยอะภาพสวยขึ้นมาก
โคตรสวยอ่ะ
รูปภาพโคตรสวยอะ
เลย
ไฟป่ะเฮ้ยมีไฟด้วยว่ะ
ไหนมีไฟไหลไฟไหล
มานี่ดิไปไหนอะ
เนี่ย โคตรสวยอ่ะอยากเห็นผีตัวใหม่ว่ะ
เดินด้วยกันเดินด้วยกันเดินด้วยกันเดี๋ยว
เดินด้วยกันก็
อยากตาย
ตายหายเหี้ย
ตายด้วยกันนะดิ
อยากเห็นผี ผีน่าจะเปลี่ยนใหม่
อาจจะใช่อาจจะเป็นผีอัปเกรด
ปิดประตูเอากูปิดประตูปิดออกเอง
อะไรอะไรอะ อ้าว
เฮ้ยเปิดตู้ได้ด้วยไอ้เท่
เปิดได้ด้วยเหรอ
เออเนี่ยตู้ที่กูยืนอยู่อะ
เออตู้ก็เปิดได้
อุ้ยเฮ้ย
เหมือนให้หาของได้
อันนี้เอา survival นะเว้ย
แกผีมาผีมาผีมา
อะไรอะไร
ผีมาผีมา
survival นะเว้ยผีมันยังมาไม่ได้ไม่ใช่เหรอ
มันจับไปนะนั่นนั่นนั่นน่ะ ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด
ไหนวะมึงจิบไปไหนวะ มึงจิบไปไหนอ่ะ
เฮ้ย
มันจีอยู่นี่
เฮ้ยมันอยู่ใกล้เขามากเลย
อ้าวแล้วกูมาที่อะไรคนเดียวเนี่ย
มึงเลยพี่มึงเลยห้อง กูเหี้ย
ห้องไหน
เฮ้ยอยู่ห้องไหนอะ เฮ้ยมันอะมันก็พริบปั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 บเลย
ผีมาแล้ว
เออไม่ไปมันจะพี่ก็
กูเรียกผี
มันไม่ผีมาเร็วนะ
เฮ้ยเนี่ยมันอยู่ใกล้เขามากเลยเขาต้องโดนผีหลอกแน่เลยว่ะ ไม่หรอก
มึงจีมันทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเกลที่ที่อันตรายที่สุดที่ที่ที่ปลอดภัยที่สุด
เขาจะทำอะไรอ่ะ โอ้ยเชี่ยเก้าอี้เพียบเลย
ไม่ผีมาเร็วนะวะปกติมันต้องมาตอน5 นาทีไม่ใช่เหรอ
มันรีบ ผีอัปเกรด
ไปไปฝับไป
อยู่ไหนกันอะ
ทำไมคะ
อ้าว
อยู่ข้างในข้างหลังเนี่ยมึงแอบอยู่ทำไมก็ไม่รู้คน
ไอ
<laughs> เขาแอบผี ไหนเนาะ
เออกูอยากเล่นได้หกคนอ่ะ
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
มันพิบมันอยู่แถวๆนี้แหละ ตู้ยาตู้ยามีอะไรก็ไม่รู้ ไม่ใช่เขียนอยู่ไหนวะ
ไม่รู้แหละหลบอย่างนี้แหละ
ไม่มีไหมเขียนมา
มีมันต้องมีเอ้ย
ต่อไปเอาไปไม่มีไม่มีอะไรไม่มีอะไร เอ้ยไม่ได้กลัวเกินเดี๋ยวมันกระพริบหลอกวะ
เฮ้ย มันอาจจะไม่กระพริบหรอกมันอาจจะมองไม่เห็นเราก็ได้
มันอยู่ตรงไหน
ผีโง่โง่
แหม ถ้าแกโดนฆ่าปุ๊บเขาจะวิ่งทันทีเลย
ไม่ใช่แมปโคตรใหญ่เลยงงหมดแล้วเนี่ย
เพื่อนที่ดีใช่ไหมล่ะ
มีไหม เออแม่ง map แม่งอัปเดตไอ้เหี้ย map อัปเดตใหญ่ขึ้น อ่ะแม่งก็เขียนนี่แหละ
งงหมด
อ่านไปเรื่อยๆ อยากกินนมมาอยากกินนม
ไม่มี
มี
กินผีไปก่อน
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ใครโดนกับดัก
ตัด ตัง
ทำไมต้องดัก
ด้วย
ตังโดน
ด้วยวะ
รอกูด้วยรอกูด้วยรอกูด้วย
ทำไมต้องเดือ
ใครเล่นบ้างเนี่ย
มีผีมาเนี่ยไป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  ใครพูดเลย
หนึ่ง สามสี่ห้า
มันจีไปไหนแล้ววะ
เขาเดินไปไหนแล้วก็ไม่รู้อะ
มีโดนละ
นู่นอะโมจิ
มีตัง
อุ้ยเชี่ยแบบ
เนี่ยว่ะ
เอ้ยเรากลับไปที่เดิมดีกว่าหรือเปล่าวะ
เรา
ไม่
ไม่ใช่
ไม่อันนี้มันมีตะกี้ป้ายมันติดอยู่อันนี้ป้ายตก
โอ้โหห้องนี้โคตรสว่างเลย วิภาพสวยขึ้นมากเลยอะ
ว่าผีหลอก ผีหลอกกูไม่ได้หรอกห้องกูสว่าง
เออใช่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 
แต่อันที่เป็นสวยเอออันที่คนเนี่ยแหละมันยังไม่เปลี่ยนใหม่สักที
เออคนแม่งยังเป็นง่อยอยู่เลยเหี้ยคน เหี้ยคนเป็นง่อย
เขาก็เล่นตัวเดิมด้วยนะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปดิเราด้วย
กูอยู่สองคนเนี่ย
ลงมาเล่น
เฮ้ย
มัน
เออ
น่ะ
ดี
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไปไป
พิมพ์พิมพ์ ว้า ยังไม่หลอกยังไม่หลอก วิมันเขาเดินไปใกล้ผีผีมันไม่ฆ่าเขาเว้ยผีบั๊กก็
โอ้ยผีมันลากกู
พิมพ์
ตาย พวกมึงวิ่งเหี้ยทิ้งกูหมดเลยอ่ะ
เมื่อกี้เขาเดินไปแบบตัวติดผีเลยเขาตกใจวิแต่ผีมันอัปเกรดเว้ยผีมัน
กูวิ่งอยู่คนเดียวเนี่ย อ้าว เปลี่ยนเนาะ
มัน
เป็นแก่ๆตอนแรกมันเป็นหัวโล้นๆอันนี้เป็นผู้หญิงสวยๆเฮ้ยมัน
มันไป
ใช่
สวยขึ้นนะมึง
ใช่ใช่
กูอยากเห็นผีอ่ะกูอยากมา
โอ้ยผีแม่ง
เกต
พวกมึงไม่ผีไม่ฆ่าพวกมึงวะไอ้เหี้ยแล้วมันดักกูอ่ะ
สงสัยเมื่อกี้มันฆ่าตังอยู่แน่เลยมันเลยไม่ฆ่าเขาเพราะเขาเดินไปติดมันเลย
อืม
มันไอ้เหี้ยทำไมต้องล็อกกูด้วยไอ้ผีเหี้ยผีโง่
เฮ้ย
มันพูดภาษาแฮร์รี่พอตเตอร์ด้วยเหี้ย
อ่ะชิบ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 
เออภาษางูเหี้ยด้วยนะ
อยากไปไหมครับเขียนอ่ะ
พิมพ์ลองแกล้งๆเดินไปหามันดิ
กูอยู่กับผีกูอยู่กับผี เดี๋ยวกูบอกให้ผีไปไหน
เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวกูบอกให้ว่าผีไปไหน กูยิงกับผีอยู่ ตอนนี้ผีเฮ้ยผีความเร็วมันน้อยลงนี่หว่า
เฮ้ย
นี่นะมึง
เออไฟกระพริบ
เฮ้ยผีมาผีมาผีมา
ผีมันไม่มึงไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวผีมันวิ่งช้าไอ้เหี้ย แต่เวลาผีเจอมึงมันจะวิ่งเร็วนะเว้ย
ผีมาผีมา
ตอนมาเจอกูแม่งวิ่งโคตรเร็วเลย
อยากเห็นผี
เขาหลบมุมเลยอะ
ผีโง่ผีโง่
นี่ไง มัน
ผีโง่โง่
วิ่งผ่านกูไป
มันจะมาฆ่าเขาแน่เลย
ผีโง่
อุ้ย
เฮ้ยผีหายเหี้ย
อุ้ยมันฆ่าพี่มันฆ่าพี่ปะ เมื่อกี้มันหลอก
ฮะ
มัน
อะเมื่อกี้มันหลอกเลย
ที่ไม่เห็นเอ้ย
เฮ้ย
ตาย
ผีอัปเกรดขึ้นอะ
เชี่ยผีคนแรก
อ้าว
โมจิที่ไป
โอ้ยสำลัก
ไอพีม ต่อชีวิต
อะไรของตัง
ต่อชีวิตโมจิกัน
อุ้ยเชี่ยกูตายคนเอ๋อเลย
แต่คนอื่นว่าสั้น
ไอ้เชี่ยโมจิทำไมมึงมีชีวิตมึงไอ้ที่นี่แล้ววะ
เออผีไม่เข้ามาจีบมันเข้ากูไปไป ไม่เห็นผู้ชายเปล่าวะ
ก็เมื่อกี้มันหลอกอ่ะเมื่อกี้มันหลอกนะ
เออเห็นพี่ชายป่ะโมจิไปไหนวะ
เขาเดินไปไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ เขาไม่ตายมุมแล้วเดี๋ยวตายเอออีก
เฮ้ยแต่วิญญาณแม่งปิดประตูได้ด้วยวะ
อุ้ย ยืนไว้อะไรให้กับศพตัง
เฮ้ยแต่วิญญาณมันปิดประตูได้คนเอ๋ย
โอมนะโม
โมจิ
ตอนนี้ข้าไว้อะไรให้กับศพตัง
กูว่าแล้วพี่ประตูเปิดประตูแน่เลย
โมจิ
อยู่ฮะ เฮ้ยมันเปิดประตูให้ด้วยอ่ะมันก็เปิดประตูให้ด้วยอ่ะ
ไอ้ตังมันเปิด
เหรอ
รู้ได้ไง
วิหลอนเลย
พวกกูก็ปิดได้เลย
เฮ้ยปิดทำไม
ยังโคตรมั่วเลยอ่ะผีอะไรเปิดประตูปิดประตูได้ งงเลย
ผีอัปเกรด
ไอ้เหี้ยไอ้พี่มาแกล้งโมจิกัน
ผีวิญญาณ
ไอ้โมจิเจอผีแล้วไอ้โมจิตาย ไอ้เหี้ยผีพี่มาโมจิเหี้ย
กูลืมว่า
ไปไหนกันไม่
มีให้โหลดหลอดไฟด้วยดีกว่า อ๋อโหลดหลอดไฟ
แมปโรงพยาบาลอ่ะอยากเล่นแบบ ซ่อมของโอ้โหเปิดตัวมาก็กระพริบเลยอ่ะ
เฮ้ย เออเฮ้ย
อะไรบีม
อยู่ไหนทุกคน
จะ
ทุกคน
แบต
อยู่ไหน
มัน
ไฟฉายหมด
เฮ้ยแบบไฟฉายมันแรงนานคนเดียวแต่ก่อนมันแป๊บเดียวเอง
ไม้อยู่ไหน
โอ้ยกูจะกลั
ไม้
ว
ไม้พูดอะไร
โมจิกูตามหลังมึงอยู่อ่ะกูไม่น่าตามไปเลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไม
กู
ใครไม่เนี่ยมาเหรอ
ทำไมเฟิร์น
กู
ไม่ตัง
ไม่ต้องลงก่อน
โอ้ย เอ้า
ผีมันเป็นหุ่นไม้เหมือนเดิมปะ
มันรอแล้วมันจะใคร
ยังไม่เจอ
ประตูยังไม่ยอมให้เปิดแบบ
กูอยู่นอกกำแพง
เอานะ โอเคไฟฉายจะหมดไอ้เหี้ย ต้องพยายามเติมไฟฉายตลอดเวลาเนี่ยเพื่อจะไม่หลอกตัวเองว่ามีผีมาไอ้เหี้ย
ใช่ อ๋ออุ้ยตกใจเฟิร์นโอ้โห โอ้โห
เพื่อนไม่มีชื่ออ่ะมันตกใจ
ใช่อยู่ดีเฟิร์นทะลุตัวเข้ามา หลอน
เออมึงอยู่ไหน
มาอยู่ไหนก่อน
อยู่ที่เกิดอุ้ยกูเจอผีแล้วกูไม่รอเราไอ้พวกเพื่อนที่กู ช่วยด้วย
อุ้ยเหี้ยเฟิร์น
ผีเป็นยังไงอ่ะ
ตามหาเลยอ่ะ
เฮ้ยกูอยู่
ไม่พูด
กางเขนมันไปไหนวะ
ไม่พูดอะไรก่อน
เฮ้ยกูกลัวไอ้เฟิร์นอ่ะกูไม่กลัวผีอ่ะ
โอ้ย
ไม
เออ่ ดูมันมีชื่อเหมือนผีเลย
กูอยู่ห้องน้
อุ้ยเหี้ยสดไอ้ตกใจหมดไอ้เหี้ย
คือหาไม้ไม่เจอไงประเด็น
พอกูเปิดไฟปุ๊บไอ้เหี้ยตกใจหน้าเฟิร์น
จะได้ไม่หลอก
พี่ต้องกูจ่อไงวะเนี่ย
อะไรอะไรเนี่ย
อ๋อเจอละ
map
อะไร
นี่ประตู
มันเล็กอะ map มันเล็กมากเลยเหี้ย
เยอะแยะ
นี่ไงผีผีผีเจอแล้ว นี่เนี่ยเนี่ย
มีแต่เฟิร์นอะ
ไอ้เพื่อน
เฟิร์นยังหลอนอะ
เนี่ยเพื่อนผีอะบ้าโบ
เฟิร์นยังหลอนอะ สวัสดี
อยู่ไหนกัน
สวัสดี
เหี้ย ไอ้ไม่
ไอ้ไม้
เออช่วยด้วยเอ้ยมันมาหากูแล้ว
มาแบบแบบ
เดี๋ยวไม้อยู่ไหนก่อน
กูอยู่ไอ้ตรงห้องใหญ่ใช่ไหมไอ้รูม ใช่ไหมว่า
<laughs> มันยังไม่รู้ตัวมันเองเลย
แต่ไม่งั้น มันมีห้องโถงใหญ่ๆใช่ไหม ใหญ่สุดเลยอ่ะ
อ่ะฮะ
แล้วกูก็อยู่เอาเหี้ยกูไม่รู้กูเจอผีแล้ว
ผีฆ่าแล้วเหรอ
มันมาแล้วอ่ะ เนี่ยไอ้ห้องที่มันห้องใหญ่ๆอ่ะแล้วก็จะมีไอ้สองข้างไอ้ห้องสองข้าง
อืม
กูอยู่ห้องแรก
กำลังหา
เข้าใจไหม
อ่า
ไม่เหี้ยไม่เข้ากู
เดินตามกัน
อยู่ไหนกันอะ
ไปว่า
เป็นแถวเลยอะไรกันเนี่ย
งงว่าผีมันไปไหนของมันวะ
อยู่ตรงกู
มันเป็นผีอะไรผีไม้เหรอ
ต้องจ้องมองมันปะ
ได้ แล้วแบบเดิมป่ะที่ว่าให้มองหน้ามันอะ
มารับหน่อย
ยังหาไม่เจอเลย
หาอยู่
ไอ้
ไปเออเออ
เอ้ยหลอนหลอนไฟฉายนี่แหละ
อยากไปดับ
ห้องนี้ไม่มีอะไรอะเข้าไปออกไป
เนี่ยไอ้ตรงไอ้ฝั่งอะไรวะฝั่งขวามืออ่ะ ขวามือเราอ่ะ
ขวามือ
คือกูอยู่ชั้นหนึ่งคนเดียวเลยนะในแกไม่มีใครมาชั้นหนึ่งกูเลย
มันจะมีห้องสอง
อยู่ชั้นหนึ่งกันหมดเลย
เอาหรอ
เอ้าเพื่อน
อ่าฮะ
เราอยู่ชั้นสองอ่ะ
ไอ้เหี้ย
ที่อยู่ห้องบาสเกตบอล
อะไรของมันเนี่ยตอนแรกก็นึกว่าอยู่ชั้นหนึ่งก็เลยเดินกันลงมา
ใช่ปะ ใช่ปะไอ้ห้องเนี่ยไอ้ห้องที่มันห้องใหญ่ก็ลงมาข้าง
แล้วผีมัน
แล้วก็หลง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 แหละ
แต่กูวิ่งขึ้นบันไดมาแล้ว
หลง
อุ้ยเหี้ยผีออก
ผีหยอก <laughs> ว่าสั่น เอ้าทำไมกลับมาห้องเดิมอ่ะ
ไปด้วยเพื่อนเราอยู่แต่ไม่ใช่เฮ้ยมันเป็นห้องน้ำมันมีกระจกแหละ
เออกูว่าก็ได้
ไม่ใช่ห้อง
หืม
น้ำเว้ยห้องเก่า
นี่ไงไอ้ไม้ กูเจอไอ้ไม้แล้ว
กูเล่นรูปเดียวกูพอละ
ๆเฮ้ยมันเฮ้ยเหี้ยใครเปิดประตู
แมปโรงพยาบาลใส่ต้องกลับไปเล่นแมปโรงพยาบาลแล้วแหละ
เงียบไปไหน
หายแล้ว
ปิดประตูไว้
วิตกใจเฟิร์นโอ้โห
4 นาทีแล้วพี่เอ็มเดี๋ยวมัน
ไอ้มันเป็นผีมันเป็นผีไม้แบบไอ้นี่เว้ยคล้ายๆเหมือนกับเทวดานึกออกป่ะรูปปั้นอ่ะ
อ๋อ ตัวนั้นอีกแล้ววะดิ ตัวเดิม
เออไม่แต่เป็นรูปปั้นเลยนะเว้ยเป็นรูปปั้นแบบเทวดา
ปวด
อ๋อ
ไปไหมอยู่ทำไมลูกเดียวเนี่ยไปฝ่า
ว่ามึงอยู่ไหนกันอ่ะ
นู่นไงเพื่อนอ่ะ
อยู่ไหนกัน
เจอแล้วเจอหมูแล้ว
อยู่ไหน
กำลังจะออกไปตรงบันได บันได
เฮ้ยกูเจอผีกูเจอผี
พี่เอ็มครับออกมาแล้วมาเจอผีเดี๋ยว